สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน่านเมืองนนท์ ชาแนล นะคะ ตอนนี้นาถก็อยู่ที่วัดทันทันมารามนะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดเก่าแก่ของอยุธยานะคะ เอ่อ วัดนี้นะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็นอีกอีกหนึ่งวัดนะคะ เป็นโบราณสถานนะคะ ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ อยู่ฝั่งตะวันตกนะคะ นอกเกาะเมือง เอ่อ พระนครศรีอยุธยานะคะ ก็มาดูประวัตินะคะ ย่อๆกันนะคะ นี่ค่ะ คือวัด ธรรมารามนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นประวัติย่อๆนะคะของวัดนะคะ ก็ปรากฏชื่อครั้งแรกในสมัยสมเด็จพระมหินทราธิราชเนาะ ครั้งพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองยกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยานะคะ อันนี้ก็เป็นประวัติย่อๆนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ วัดนี้นะคะก็จะมีเขาเรียกว่ามีจิตรกรรมฝาผนังนะคะ เป็น สีฝุ่นนะคะ อีกหนึ่งหนึ่งอัน อันนี้ก็เขาเรียกว่าเป็นประวัติเนาะ เป็นประวัติย่อๆนะคะ ของของวัดนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณวัดนะคะเพื่อนๆ ก็ ภาพนะคะจะอยู่ฝั่งตรงอีกทางหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะพาไปนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาให้ดูบรรยากาศรอบๆของวัดก่อนนะคะ ว่าวัดเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะติด ด้านหน้านู้นก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ก็ ร่มรื่นมากค่ะ ต้นไม้ก็จะเยอะนะคะ เพื่อนๆนะคะ ไปไหว้พระในโบสถ์นะคะ โบสถ์ก็จะเก่ามากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่คือโบสถ์นะคะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านใน โบสถ์นะคะ ก็มีองค์พระพุทธรูปเนาะ เดี๋ยวน่าจะพาไปดูนะคะ ประตูนะคะ ประตูก็จะเป็นประตูไม้เนาะ เป็นประตูไม้ เป็นประตูโบราณเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไม้เลยนะคะ เพื่อนๆ เป็น เป็นรูปทรงเดิมเลยนะคะ โอ้โห ตัว ตัวขอบไม้นี่หนามากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านนอกเนาะ พอมองออกไปนะคะ ก็จะเป็นด้านนอก เป็นประตูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าที่จะเข้ามาในโบสถ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ภาพแกะสลักนะคะ ของบานประตูนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพแกะสลักนะคะ ของบานประตูนะคะ แล้วก็ดูเหล็กนะคะ เหล็ก คือเป็นบานไม้ที่เก่ามากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เป็น เป็น เป็นแกะสลักนะคะ ต้นไม้นะคะ สูงมากเลยเพื่อนๆ บานนี้นะคะ เท่ากับ น่าจะเกินสามเมตรนะคะ ปิดหรือเปิด เอ่อ ตรงนี้ก็เป็นเจดีย์ประธานนะคะ อยู่ตรงส่วนกลางของโบสถ์นะคะ เพื่อนๆ ก็คือตรงนี้ก็จะมีโบสถ์หนึ่งหลังใช่ไหมคะ มีโบสถ์หนึ่งหลัง แล้วก็เจดีย์ประธานก็จะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีโบสถ์อีกหนึ่งหลังนะคะ อยู่ด้านนู้นนะคะ มีเป็นถ้วยชามมาจากเมืองจีนนะคะ เป็นสถาปัตย์เก่าแก่ เดี๋ยวเราไปดูเนาะ ไปดูประวัตินิดนึงนะคะ ว่าโบสถ์นี้เป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่าปิดนะคะ ปิดเข้าเข้าไม่ได้นะคะ โบสถ์นี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเจดีย์ประธาน ลักษณะเป็นก่ออิฐฉาบปูนใช้ผนังรับน้ำหนักสร้างขึ้นตามรูปแบบสถาปัตย์สมัยอยุธยาตอนปลายหันหน้า ปรากฏปูนปั้นลายเครือเครือเถาประดับด้วยเครื่องถ้วยชามจีนนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าโบสถ์นะคะ สวยงามเงียบ อันนี้ก็คือเป็นหอไตรนะคะ หอไตรนี่สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่ห้านะคะ ตั้งตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาลักษณะก็เป็นอาคารก่ออิฐฉาบนะคะ ปูนยกใต้ถุนสูง ภายในหอไตรก็จะบอกเล่าถึงพระอุบาลีนะคะ ซึ่งเป็นสมณทูตไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกาในสมัยรัชกาลในสมัยของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะคะ สมัยพระอยุธอยุธยาตอนปลายค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะ หอไตรนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นทรงสูงนะคะ แล้วก็จะมีหอระฆังอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นใต้ถุนนะคะ ใต้ถุนของบริเวณหอไตรนะคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้นาถก็อยู่บริเวณหอไตรซึ่งติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ตอนนี้นะคะระดับน้ำก็สูงขึ้นเนาะ แล้วก็ทางทางราชการนะคะ หน่วยงานราชการก็ได้ทำนะคะกำแพงนะคะ ยกขึ้นมาเนาะ เหมือนกับกั้นน้ำนะคะ ฝั่งนู้นที่เราเห็นนะคะ เป็นเจดีย์องค์พระศรีสุริโยไทยนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะคะ ตอนนี้น้ำมาเยอะมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นาฏก็อยู่ในบริเวณหอไตรนะคะ ด้านในของหอไตรนะคะ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นภาพวาดเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นภาพวาดนะคะ เป็นภาพวาดสีฝุ่นนะคะ แต่ก็เขาเรียก ภาพก็จะเลือนหายไปตามกาลเวลานะคะ พังหมดแล้วนะคะ ร่องรอยเนาะ ก็จะเหลือให้เราได้ชมบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นภาพวาดโบราณเก่าแก่มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ตรงข้างหน้านาฏนะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำเนาะ นี่ค่ะ น้ำนะคะมาเยอะแล้วนะคะ น้ำมาเยอะแล้ว ก็กลับมาดูนะคะ ภาพวาดสวยๆนะคะ ภาพนี้ก็ยังชัดเจนอยู่นะคะ นาฏก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นภาพวาดนะคะ เป็นภาพวาดสีฝุ่นนะคะ ในหอไตรนี้ก็จะเขาเรียกว่าเรือนหลังไม่ใหญ่นะคะ เรือนหลังเล็กๆนะคะ พื้นก็จะเป็นพื้นไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย คลิปนี้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ